สวัสดีครับนักเรียนหัวข้อต่อไปนะครับ เป็นหัวข้อ ที่ 3 หน่วยของการวัดมุมนะครับ หน่วยที่ใช้ในการวัดมุมนิยมใช้ มีอยู่ 2 หน่วยดังนี้นะครับ 1 หน่วยที่เป็นองศาหรือที่เรา เรียกกันก็คือหน่วยที่เป็นดีกรีนะครับ ซึ่ง หน่วยองศาที่เป็นดีกรีนั้นก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ วงกลมโปร่งนะกำกับอยู่มุมบนด้านขวาของตัวเลขนะครับ และ หน่วยที่เป็นองศานั้นก็จะแบ่งย่อยเป็น จำง่ายๆก็คือ1มุม1อง1มุมฉากก็คือมุม 90 องศานะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของดีกรีนะครับ หน่วยย่อยลงไปอีกก็เป็น มุม 1 องศานั้นมันจะมีขนาดเท่ากับ 60 ลิปดา สัญลักษณ์ก็คือ 1 ขีดตรงนี้นะครับ อ่านว่า 60 ลิปดานะครับ 1 องศาเท่ากับ 60 ลิปดา และหน่วยย่อยเล็กลงไปอีก ก็จะเป็นฟิลิปดา1 ลิปดาเท่ากับ 60 ลิปดา ก็ฟันหนู 2 ขีดนะครับ โอเค นี่เป็นหน่วยของการวัดมุมที่มีหน่วยเป็น ดีกรีหรือว่าเป็นองศา หน่วยต่อไปนะครับก็คือหน่วยที่เป็นเรเดียนนะครับ หน่วยเป็นเรเดียน มุม1เรเดียนคืออะไรครับมุม1เรเดียนก็คือ มุมที่มีขนาดเท่ากับ มุมที่อยู่จุดศูนย์กลางของวงกลมที่มีขนาดเท่ากับ รัศมีของวงกลม มีความยาวเท่ากับเส้นโค้งของวงกลมนั่นเอง คือตัวนี้มันมีขนาดเท่ากันนะครับ เมื่อมีขนาดเท่ากันแล้วมุมที่จุดศูนย์กลางตัวนี้มันก็คือมุมขนาด1เรเดียนนั่นเอง นี่คือความหมายของมุมเรเดียนนะครับ ทีนี้ การหามุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม ถ้าเราให้เซตาเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม เซตาตัวนี้เกิดจาก ความยาวของส่วนของเส้นโค้งที่ให้ยาวเท่ากับ A หารด้วยรัศมีนั่นเองมุมเซตาตัวนี้ เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม A ตัวนี้เป็นความยาวของเส้นโค้งของวงกลม R คือรัศมีของวงกลมนะครับ ซึ่ง R มันเป็น 1 นั่นแหละ ตัวหารเป็น 1 เหมือนที่เราเคยนิยามไว้นะครับ มุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมก็จะได้จาก เส้นโค้งหารด้วยรัศมี ซึ่งมันก็จะยาวเท่ากับเส้นโค้งนั่นเองนะครับ ทีนี้ หมายเหตุมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมนั้น นิยมวัดเป็นหน่วยเรเดียนนะครับ นิยมวัดเป็นหน่วยเรเดียนทีนี้เราก็ต้องจำเอานะครับ มุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมนั้น นิยมวัดเป็นหน่วยเรเดียนและจำไว้ว่า วงกลม1หน่วยนั้นถ้าเป็นมุมดีกรี1รอบวงกลมมันก็คือ360องศา ถ้าเป็นมุมเรเดียนก็คือมุม2พายเรเดียนนะครับ2พายเรเดียน360กับ2พาย มีความยาวเท่ากันแต่เพียงแค่คนละหน่วยนะครับ ถ้าพูดถึงหน่วยเรเดียน ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในรูปของเครื่องหมายพายติดอยู่ในรูปของตัวพายตัวนี้จะมีหน่วยเป็นเรเดียน จำเอานะครับความสัมพันธ์ระหว่างมุมดีกรีกับมุมเรเดียนนะครับให้จำติดใจก็คือมุมพายคือมุม180องศานะครับ มุมหลักๆที่เราจะต้องจำทั้ง2หน่วยเลยคือมุม30มุม45มุม60เมื่อกี้เราจำว่าพายมันคือ180ถ้าเราต้องการทราบว่ามัน มุมองศาเนี่ยมันคือมุมกี่เรเดียนอย่างเช่นมุม30เนี่ย ถ้าเป็นมุมเรเดียนมันคือมุมกี่เรเดียนเราก็เอา30ไปหาร180ได้ผลลัพธ์เท่ากับ6ดังนั้นแสดงว่าถ้าเป็นมุมเรเดียนก็จะเป็นมุมพายส่วน6นั่นเองนะครับ เช่นกัน ถ้าต้องการทราบว่ามุม45องศาเนี่ยมันคือมุมกี่เรเดียนก็เอา180ตั้งหารด้วย45ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น4ก็จะได้มุมออกมาเป็นมุมพายส่วน4 60เช่นกัน เอา180ตั้งหารด้วย60ได้เท่ากับ3ก็จะเป็นมุมพายส่วน3นั่นเองนะครับอันนี้คือ สิ่งที่เราจะต้องจำควบกันทั้ง2หน่วยทั้งเรเดียนและองศา ส่วนฝั่งนี้ มันเป็นมุมที่มันตัดแกน x แกน y ได้จากรูปวงกลม1หน่วยเลย มุม90องศาคือพายส่วน2 180หาร2ก็ได้90พายจำแล้วคือ180อยู่ตรงไหนครับจำเอาเอง3พายส่วน2พายส่วน2คือมุม99คูณ3ก็ได้270พายคือ180คูณ2ก็ได้เท่ากับ360อันนี้ก็เป็นศูนย์เรเดียนด้วยนะครับศูนย์เรเดียนหรือว่ามุม2พายนี้อยู่ตำแหน่งเดียวกัน ถ้าเป็นมุมองศาก็0องศากับ360องศาก็อยู่ตำแหน่งเดียวกัน โอเคนะครับสำหรับหน่วยของการวัดมุมก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับให้นักเรียนทุกคนจำให้ได้นะครับ เพราะว่า เวลาเราใช้เนี่ยเราไม่ถนัดมุมเรเดียนเราก็ต้องจำจากมุมองศานะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็พูดถึงมุมไหนก็นึกคำตอบได้เลยนะครับ โอเคครับพอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ